呼んでいる胸のどこか奥でいつも心躍る夢を見たい。果てしなく道は続いて
เมื่อประมาณปีห้าสามผมได้มีโอกาสคุยกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
見えるけれど、この両手は光を抱ける。
เราคุยกันมาจนวันที่เจ็ดมิถุนายน
さよならの時の静かな胸、
เธอตกลง คบหาดูใจกับผม จากวันนั้น
ゼロになる体が耳を澄ませる。
มาถึงวันนี้ สี่ปี ผ่านไปสี่ปีแล้ว
生きてる
เด็กผู้หญิงคนนั้น
不思議死んでいく
เธอรัก และดีกับผมอย่างไร
花も風も
พอมาถึงวันนี้
街もみんな
เธอก็ยังดีกับผม
同じ。
ยังรักผมไม่เคยเปลี่ยนแปลง สี่ปีที่ผ่านมาเราเจอทั้งเรื่องดี เรื่องร้าย หัวเราะ ร้องไห้ หรือลำบากด้วยกันตลอดมา เธอไม่เคยบ่น เธอไม่เคยท้อ แต่เธอยินดีที่จะอดทนและสู้ไปกับผม บางครั้งที่ผมทำผิด เธอก็ให้อภัยเสมอมา บางครั้งที่ผมประสบปัญหา ผมท้อ ผมไม่มีที่พึ่ง ผมรู้สึกว่าผมไม่เหลือใครเลย แต่ผมก็ยังมีเธออยู่ข้างๆ ที่คอยให้คำปรึกษา คอยให้กำลังใจ คอยให้แรงใจ ในเวลาที่ผมท้อ ในเวลาที่ผมสิ้นหวัง อยากจะบอกว่า ขอบคุณ ขอบคุณที่คอยอยู่ข้างๆ ขอบคุณที่คอยให้กำลังใจ ขอบคุณที่คอยให้ความรัก ขอบคุณที่ถนอมความรักของเรา ขอบคุณที่บำรุงความรักของเรา ให้เติบโต และเติบใหญ่มาจนถึงทุกวันนี้ และต่อแต่นี้ เราก็จะก้าวเดินไปสู่ปีที่ห้า หก เจ็ด และตราบจนชีวิตเราจะหาไม่ ไม่ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไง ผมจะรัก และจะดูแลเธออย่างนี้ตลอดไป ท้ายที่สุดของวิดีโอนี้ก็คงไม่มีคำไหน ที่จะบอกเธอให้เหมาะสม เท่ากับคำว่า รักและขอบคุณ
La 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 la.